สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
มื้อนี้พ่อใหญ่สู้เอารถคู่ชีพมาซ่อมครับพี่น้องใส่มาแล้ว17 18ปี อาการตะบิดตำกอก็เป็นน้ำนี่แหละน้ำมันมันย่อยครับเครื่องนี่แหละเยิ้ม มันเยิ้มมันน้ำมันมันออกน้ำมันมันซึมยังไงก็พ่อใหญ่สู้ก็บ่จักเลยมาสร้างเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเลยว่าสิเปลี่ยน
ยางฝาครอบ วาล์วแล้วก็เปลี่ยนซีลแป๊บหัวฉีด4โต เปลี่ยนซีลหัวฉีด4ตัวครับพี่น้องครับ
มันเป็นจังซี่ละอาการก็เลยสร้างไปจัดการครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำของพ่อใหญ่สู้ เพราะว่าเสียใจครับมั่นใจเป็นสร้างที่ ผ่านประสบการณ์มาบ่แม่นน้อยๆครับ เอา อันดับแรกก็ไขน็อต
พ่อใหญ่สู้มาใช้บริการของอู่พรทวีครับอู่พรทวีติดข้างๆตะวันออก โลตัสเชียงยืนครับตรงข้ามกับธนาคารธกส.อำเภอเชียงยืนครับพี่น้องครับติดถนน4เลนครับ
สร้างบอกว่าใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับ ก็สิน้องอ้ายนี่ละ อาจสิเร็วสิช้ากว่านี้ก็ได้ เอาอีหลาไปนั่งแม่ลูกมาเบิ่งหยังไปลูกไป
ตอนนี้สร้างก็ถอดท่อไอดีครับ ตอนนี้ช่างก็สิถอดฝาครอบวาล์วออกครับ พอถอดฝาครอบวาล์วออกก็เห็นห้องเครื่องครับ
มันเป็นจั่งซี้แต่ละห้องเครื่องนี่เนาะ
โอ้ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีครับเพราะว่าพ่อใหญ่สู้นี่ เติมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาครับสะอาดดี นี่ช่างก็สิมาดึงเอายางครับยางครอบ นี่ล่ะยาง ใส่ครอบฝาวาล์วนี่ล่ะดึงออกมาแข็งครับมันแข็ง แล้วก็สิมาแจะเอา ซีลครับ ซีลหัวฉีด4ตัวครับ เนี่ยแข็งคือกัน ต้องเปลี่ยนหมดครับ4ตัวเนี่ย อันนี้เป็นซีลแป๊บหัวฉีดครับ4ตัวแข็งหมดครับแข็งแก่แด่เลย
1,800
เสื่อมมันก็โดนหลายหลายปีแล้วเนาะ
เป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนครับช่างเพิ่นว่ามันใช้บ่ได้ ใช้บ่ได้มันแข็งเพิ่นว่ามันหมดสภาพ ต้องเปลี่ยน ถอดออกมาแล้วช่างก็สิทำความสะอาดครับฝาครอบวาล์วมันมีฝุ่นมีนั่นน้ำมันคราบติดโง่หนา <laughs> มันโอ้ย น้ำมันเยอะมากขี้ดินขี้ฝุ่นก็สิกลับสิเจาะโอ้
อันนี้เป็นอะไหล่ที่ต้องมาเปลี่ยนใหม่ครับ มีซีลครอบหัวฉีด4ตัวแล้วก็ซีลแป๊บหัวฉีดก็4ตัวสายยางฝาครอบวาล์วเส้นหนึ่ง
ล้างฝาครอบครับใหม่เอี่ยมเลยบาดนี้ <laughs> ใหม่เอี่ยมเลย
ต่อไปก็ใส่ซีลหัวฉีดครับ4ตัวแข็งอันนี้ก็ใส่ยากจักหน่อย
ซีลครอบหัวฉีดของใหม่ดันยากครับ <laughs> ของเก่ามันหลวมมันเปื่อยแล้ว เปลี่ยน ซีลครอบหัวฉีด อันนี้ก็ ทำความสะอาด
เพราะว่าลงเกียร์จัมโบ้มันเป็นกระบะ มันเกียร์จัมโบ้มันลงเครื่อง
อันน้ำมันที่มันเยิ้มออกนี่มันน้ำมันเครื่องบ่นาย โอ้เพราะมันสิย่อยทางใต้
ครับไหล
โอ้มันเลยอาบลงมันเลยเป็นย่อยอยู่ข้างล่างพุ่นแหม วันนี้ มันแตกมันซึมอยู่ข้างล่างมันอยู่เทิงๆอยู่เนาะบัดใดเนาะ อันนี้สิซีลบ่นั่น
อันนี้ยางฝาครอบวาล์ว
โอ้
ถ้าศูนย์เขาเอิ้นก็ประเก็นฝาครอบวาล์ว
ประเจน ครับ เจนฝาครอบวาล์ว
ยางฝาครอบวาล์วก็ได้
ครับ
เข้าใจง่ายๆก็ยางฝาครอบวาล์ว
ครับ
แต่ถ้าไปซื้ออยู่ศูนย์เขาก็สิว่าประเก็นฝาครอบวาล์ว
หลายชื่อ ตัวนี้ตัวสำคัญก็เด้
แม่นครับ
บ่นี้ก็สิทากาวจักหน่อยครับน้อยๆบ่ได้ทาหลายเดะทาแต่บ่อนนี้ล่ะโค้งๆนี่ล่ะ
ฝาครอบวาล์วมาใส่แล้วครับบาดนี้
ไปจักหน่อย
ร้านซ่อมอู่พรทวีครับ ติดถนนใหญ่ครับ ไปมาสะดวกสายขอนแก่นยางตลาดครับ บัดนี้ก็ขันน็อตประกอบน็อตคืนครับ อันสุดท้ายหมู่นี่ใส่ซีลแป๊บหัวฉีดครับ ซีลแป๊บหัวฉีด
ขาดบ่หลายเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ช่างก็สิล้างทำความสะอาดห้องเครื่องนี่อย่างสะอาดใหม่เอี่ยมเลยครับ บาดนี้สตาร์ทเครื่องบึ้มเลยแหละครับพี่น้องครับ สรุปค่าใช้จ่ายครับพี่น้อง 1,900 บาท เทิงอะไหล่เทิงค่าช่างครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ คันคลิปนี้มีประโยชน์ครับ สวัสดีครับ